ใส่เกิบผู้ไหนมา
ป่า
ป้าก็ถามหาว่าเกิบหาย
เขาเนาะทุกคนสองข้างทางมันจะดำนากันเร็วๆเนาะ ว่านค่ะ ส่วนมากก็จะเฮ็ดนาว่านพี่น้องจ๋า เสียงลมอาจจะดังนิดนึงเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะวิวทางเข้าหมู่บ้านเอ้าน้องหมาน้องหมา วางถนน บรรยากาศก็ดีอยู่ค่ะทุกคนร่มรื่นเนาะ ทางเข้าหมู่บ้านแล้วพี่น้องฮอดแล้วเอ้ยเอ้ย หมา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 ไม่ยอมลง พูดเนาะ ถึงบ้านแล้วทุกคนไป ทางก็จะเลอะนิดนึงเนาะ ถึงบ้านแล้วค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่บ้านยายดาวเนาะทุกคนเนาะ กลับมาทำบุญถวายเทียนนะคะ ทุกคนค่ะ
ไปไหน
ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะเนาะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เราสร้างกี่เดือนนะคะ ทุกคน สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะ บ้านหลังนี้เราปลูกอยู่4 เดือน 10 วันเนาะทุกคนฮอดบ่ ยายดาวเฮ็ดวันที่4 มกราเสร็จวันที่ ยายดาวขึ้นวันที่16พฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ จากเดือนกับบ่ฮู้4 เดือน 4 เดือนนิดๆทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ จะพามาย่างชม เพราะว่าตอนขึ้นบ้านยายดาวกับบ่ได้พาชมนะทุกคนเนาะมันเป็นอีหยังที่ฟ้าวทุกคนนี่ ข้าวสารเนาะค่ะอยู่หน้าบ้านยายดาวเตรียมตัวกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ค่ะ มา ได้1 วันนะคะ มาทำบุญถวายเทียนเนาะ นี่นะคะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ
บ้านล็อก
เหรอ เห็นนี้จะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะทุกคนแต่ตอนนี้มีปลาตัวเล็กก่อน รอให้น้ำมันอยู่ตัวก่อนนะคะนี่ นะคะนำมาฝากทุกๆท่านเนาะ ที่เราทำนี่ก็ นะคะบริเวณรอบๆบ้าน เดินไปด้วยกันนะคะ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดูเนาะ นี่เนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ ข้างบ้าน พอดีมาขึ้นบ้านตอนนั้นยายดาวก็รีบๆนะคะไม่ได้ถ่ายแค่ตอนทำบุญเนาะ นี่แหละค่ะ อันนี้รอบบ้านทุกคนบริเวณรอบๆบ้านเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็น ครัวยายดาวนะคะต่อไปอีกหลังหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นประตูข้างหลัง รองน้ำก็ยัง ยายดาวมีโอกาสได้นอนแค่ 2-3 คืนนะคะทุกคนเนาะยังไม่นั่นดีเนาะ นี่ค่ะ รอบบ้านไปนี้นะคะก็จะทะลุหากันได้เนาะ ลงมาก็จะเป็นแค่แม่ก็จะนั่ง เล่นนั่งอะไรหน้าบ้านประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะพายางส้มรอบๆบ้านพี่น้องค่ะ
ไว้แล้วกูสิไปหน้ากูว่าเราของลงไปหาเจ๊
บักฮุงนะคะอีแม่เพิ่นยายไปแล้วพี่น้อง
ปลาได้แล้วที่ตักขยะ
ว่าแม่นอันนั้น อันที่แร่ๆนั่นตักอยู่บนไฟอะไร อันนั้นไฟ
มาตักขยะ อันนี้ต้นองุ่นเนาะค่ะ ลงดินขึ้นแล้วพี่น้อง กล้วยยะดาวก็ติดแล้วทุกคนกล้วยด่าง ยาสิปลูกไว้กินเนาะทุกคน ผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาด นะคะ บักอื้อเนาะทุกคนเนาะ ฟักทองแล้วก็ต้นผักหวานพี่น้องต้นใหญ่อยู่เด้ นี่นะคะ เป็นห้องครัวนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ครัวนะคะยังไม่ได้ทำอะไรดีนะคะทุกคน เหมือนกับบ้านเนาะแม่ก็ยังทำอยู่บ้านหลานอยู่นะคะ พยาดามาก็จะมากินข้าวกันตรงนี้แหละค่ะ เป็นห้องครัว อันนี้ขึ้นมาก็จะพื้นข้างนอกก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นะคะ ก็กว้างอยู่นะ อันนี้เข้ามาก็จะเจอห้องพระนะคะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นพระนะคะ ห้องพระ นะทุกคนบรรยากาศสีห้องนอนอันนี้เป็นห้องคุณยายนะคะเข้ามาเนาะ ห้องลูกสาว นี่ทุกห้องก็จะเหมือนกันหมดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ในห้องนะคะเนาะ ก็ยายดาว นานๆมาทีทุกคนทำไว้ให้แม่เนาะ นี่แหละค่ะ ม่านยายดาวก็เย็บเองนะคะ ทุกคนเนาะเพื่อประหยัดเนาะ ทำเองทุกอย่างนะคะเนาะ ออกไปก็จะเป็นหน้าบ้าน ส่วนนี้ก็จะเป็นโซฟา โซฟานี่ก็ทำเองนะคะ ทุกคน ผ้าม่านยายดาวเย็บเองทุกอย่างนะคะ จะเป็นประตู ประตูของยายดาวจะเปิดเข้าด้านในเนาะ จะมี2ห้องน้ำเนาะทุกคนเนาะข้าวสารรอยายดาว เอาขึ้นรถพรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำทุกคนเนี่ยแหละค่ะ2ห้องน้ำเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของยายดาวนะคะ ทุกคนนี่เนาะ ของยายดาวห้องไม่ใหญ่ทุกคน นี่เนาะก็จะมีหน้าต่าง3ทางนะคะ ข้างนอกบ้านแล้วก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะเนาะ จะเป็นห้องน้ำในตัว เปิดอันนี้ขึ้นก็จะมีพัดลมดูดอากาศเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ น้ำพักน้ำแรงเนาะทุกคนเนาะ ค่ะทุกคนอันนี้เป็นโต๊ะกลางเนาะ ของอาจจะเยอะหน่อยผ้าม่านนี่เราก็จะทำเองทุกอย่างเนาะ เย็บเองนะคะ ทุกคนค่ะประหยัดงบประหยัดงบนะคะเนาะ หมดไปหลายบาทเหมือนกันค่ะทุกคนนี่คือน้ำพักน้ำแรงนะคะเนาะ เก็บมาฝากทุกๆท่านค่ะคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แฟนยายดาวเดินหน้าบ้าน